สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนับจากเวลานี้ไปขอเชิญท่านผู้ชมร่วมชมรายการปกิณกะสาระน่ารู้ขอเชิญร่วมรับชมได้เลยค่ะ
มูลนิธิพระพุทธโลกนาถสุโขทัยและกองทุนการศึกษาพระพรหมวชิรญาณวัดยานนาวา ร่วมกับวัดยานนาวาและ ดับเบิลยู บี ที วี เสนอ
นั้นแล้วก็เรียกว่าผัสสะ รู้สึกตัวว่าเป็นอิทัปปัจจตา คือกระแสปรุงแต่งตามกฎของอิทัปปัจจตา ถ้ามันรู้อย่างนี้มันจะไม่เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกูมีตัณหามีอุปาทาน มันเป็นเห็นเป็นของธรรมดาไปหมด อย่างเช่นเห็นรูปสวย มันก็สวยมันก็รู้ว่าสวยนี่คือความสวยนี่เรียกกันว่าความสวย แต่กูไม่เอากับมึงกูไม่หลงกับมึงไม่หลงรักมึง คือเห็นว่านี่ไม่สวยเอามันก็ไม่สวยเท่านั้นแหละ รู้อยู่ความไม่สวยกูก็ไม่ต้องโกรธมึงไม่เกลียดมึงไม่ไปวุ่นวายใจกับมึง ทุกคู่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ใช่ว่าเราจะต้อง หลีกไม่พบอะไรเราก็เห็น ติดต่อสัมผัสกับอะไร สวยก็ได้ก็ไม่ทำอะไรเราก็แล้วกันถ้าเราโง่ความสวยมันทำให้เรา หลงรักอยากได้เกิดกิเลสหรือ รุนแรงกว่านั้นมันก็เป็นเรื่องที่จะเอามาเป็นผัวเป็นเมียเป็นอะไรก็ทำไป นั่นมันมากไปแล้ว มันเรามารู้เรื่องอิทัปปัจจตา ให้เพียงพอถึงขนาดว่า ถ้าสวยมันก็นั่นคือสวย เราควบคุมในความหมายหรือคุณค่าความสวยอย่ามาครอบงำจิตใจเรา มันเราจึงไม่รัก ไม่หลงรัก ถ้าเราหลงรักแล้วก็ เขาเรียกว่ามันไม่มีเราแล้วคือมันไม่มีตัวเราที่จะคุ้มครองตัวเราแล้วมันโง่หมดแล้ว มันจิตนั่นแหละมันเป็นจิตที่โง่มันก็สร้างความโง่เป็นตัวเราที่โง่ เราก็ได้หลงรักหรือได้หลงโกรธได้หลงเกลียดได้หลงกลัว เพราะว่าที่แท้ที่แท้นั่นมันมีแต่จิตเท่านั้นแหละ เพราะนั่นจิตนั่นน่ะมันมีความรู้สึก ได้ตามตามแบบของจิต ถ้าจิตนั่นมันรู้สึกผิดไปจากกฎอิทัปปัจจยตาคือไปหลงรักหลงโกรธเกลียดกลัวแล้วมันก็ต้องเป็นทุกข์จิตนั่นมันต้องเป็นทุกข์ แล้วจิตนั่นก็มีความรู้สึกคิดคิดว่ากูเดือดร้อนกูเป็นทุกข์กูจะตายกู นั่นเป็นความคิดของจิตที่มีตัวกูขึ้นมา มันตัวตนเกิดมาจาก ความไม่รู้อิทัปปัจจยตา ของจิตนั่นเองจิตมันมีอวิชชาคือไม่รู้ก็ไม่รู้กฎอิทัปปัจจยตา มันก็ รู้ด้วยอวิชชารู้ด้วยความโง่รู้สึกว่ามีตัวกู มีผัสสะแล้วก็มีเวทนา คือเวทนาสุขทุกข์เวทนาที่ยั่วให้รักเวทนาที่ยั่วให้เกลียดให้โกรธให้กลัว มันก็เกิดเป็นเวทนาแล้วจิตมันก็ยังโง่ต่อไปว่า กูจะ รักที่มันน่ารักกูมันรักที่น่ารักกูมันเกลียดที่น่าเกลียดกูมันกลัวที่น่ากลัว นี่ความโง่ ของจิตในขั้นต่อไป แล้วมันเกิดความอยาก ที่น่ารักก็อยากเอาที่ไม่น่ารักก็อยาก อยากทำลายเสีย นี่มันจึงเกิดการกระทำที่ตรงกันข้าม คือเอาหรือว่าทำลายเสีย หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็ ทึ่งสนสงสัยวนเวียนอยู่ เราจึงมีกิเลสอยู่สามชนิดคือโลโลภะหรือราคะมันจะเอาเข้ามา นี่อีกชนิดหนึ่งมันก็ โกรธเกลียดไม่เอาคือเป็นโทสะโกธะ ถ้าตัดสินใจไม่ได้ว่าจะน่าเอาหรือไม่น่าเอามันก็ยังพะวงสงสัยอยู่มันก็ยัง วนเวียนอยู่ ก็เรียกว่าโมหะ ถ้าเขียนสัญลักษณ์ก็เขียนได้ง่ายเลยไอ้โลภะราคะนี่เขียน ดึงเข้ามา เพื่อเอา โทสะโกธะนี่ก็มีสัญลักษณ์คือผลักออกไปหรือฆ่ามันไปให้ตาย ที่ถ้าเป็นโมหะก็เวียนอยู่รอบๆเวียนอยู่รอบๆไอ้ว่าสิ่งที่มันเป็นที่ตั้งแห่งความรู้สึก มันจงรู้จักกิเลสของเราว่ามี คลอดออกมาจากความยึดถือว่าเป็นโลภะโทสะโมหะ อันหนึ่งจะเอาอันหนึ่งจะไม่เอาอันหนึ่งสงสัยอยู่ทำอะไรไม่ถูกก็วนเวียนอยู่นั่น สิ่งเหล่านี้เป็นไปเหมือนกับสายฟ้าแลบคือไม่ไม่ไม่ ไม่ได้รู้สึกเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงอย่างนี้ เว้นไว้แต่ว่าเราจะศึกษา รู้เรื่องนี้แล้วเราควบคุมมันไว้ได้ตอนแรกแล้วมันไปไม่ได้ มันไม่ไม่ไปเป็นเวทนาตัณหาอุปาทานหรือเป็นทุกข์ได้ จะรู้สึกอย่างนี้ได้ต้องเป็นผู้มีสติมาก ฝึกฝนให้มีสติมาก มีสติเร็วพอ และมีความรู้ที่เพียงพอสำหรับสติจะเอามาคือทำให้รู้สึกได้เมื่อมันมีการกระทบ ทางอายตนะ ถ้าพูดให้มันเป็นใน ให้เป็นใน วัตถุสิ่งของเห็นได้ง่ายๆก็คือว่า สติ มันเกิดขึ้น มันก็มันมา เร็วทันเวลาที่มันกระทบทางอายตนะ แล้วความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตามันศึกษาไว้ก่อนแล้วมันศึกษาไว้พอแล้ว สติมันระลึกขึ้นได้มันถ้าว่ามันเอาความรู้เรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตาเลยมาทันเวลา ที่ กระทบผัสสะ นั้นสติเอาสติปัญญามาควบคุมจิตควบคุมกระแสของจิตควบคุมการปรุงแต่งของจิต ให้ดำรงอยู่แต่ในความถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจตา ดังนั้นจิตจึงไม่ปรุงแต่งอย่างโง่เขลาไปหาความทุกข์ มันหยุดอยู่ได้ด้วยสติปัญญา แล้วมันยังรู้ต่อไปว่าควรจะทำอะไรแต่สิ่งนี้ที่มันมาเห็นมาถึงแล้วควรจะทำอย่างไร จิตมันก็ยังรู้อีกเพราะมันมีปัญญา แล้วมันก็ทำไปได้มันจะใช้จะกินหรือมันจะไม่กินไม่ใช้หรือมันจะไม่เกี่ยวข้องด้วยหรือมันจะไม่ทำอะไรเลยนี่ก็ได้ จิตก็มีกระทำถูก ตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตา เรื่องนั้นก็ไม่เกิดความทุกข์แก่จิตเลย นี่คำอธิบายเป็นอย่างนี้ ถ้าเราทำผิดต่อกฎอิทัปปัจจยตาในขณะผัสสะเราต้องเป็นทุกข์แน่นอน ถ้าเราทำถูกต้อง ตามกฎอิทัปปัจจยตาในขณะผัสสะเราก็ไม่เป็นทุกข์เลย แต่การที่เราจะไม่ทำให้ผิดเนี่ย จะทำให้ถูกต้องก็ต้องมีสติมีปัญญาเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ได้ศึกษาอบรมมาแล้วอย่างพอตัว แล้วอะไรที่สอนให้ให้รู้ก็ความทุกข์ เมื่อทำผิดพลาดแล้วเป็นทุกข์มันจะสอนให้ อย่างนั้นผิดนะ โดนหลายๆครั้งเข้ามันรู้จักเข็ดรู้จักหลาบมันก็ไม่ทำอย่างนั้นอีก หรือสติที่เคยมาช้างุ่มง่ามมาช้าก็เกิดเร็วขึ้น เราก็เลย เปลี่ยนนะ เปลี่ยนจากคนโง่เปลี่ยนจากอูอาจเฉยชาเสื่องช้ามาเป็นรู้เร็วนิ่งเร็ว ควบคุมจิตได้ดี ไม่ไม่เกิดความรู้สึกที่เป็นทุกข์ มันรู้ไว้เถอะว่าชีวิตที่เหลือของคุณต่อไปข้างหน้าชีวิตที่มันเหลืออยู่มันจะพบกับปัญหานี้ จะทุกข์หรือจะไม่ทุกข์ก็เพราะทำผิดหรือทำถูก ต่อกฎของอิทัปปัจจตา ในเมื่อมันมีผัสสะ ที่บ้านก็ได้กลางถนนหนทางก็ได้ที่ออฟฟิศทำงานก็ได้ที่ไหนก็ได้ มันล้วนแต่มันมีเรื่องที่จะมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ สำหรับจะทำผิดหรือทำถูกต่อกฎอิทัปปัจจตา ถ้าเรามีสติปัญญาพอตัว อบรมศึกษารู้เรื่องนี้ไว้ ตั้งแต่เมื่อยังบวช สึกออกไปมันคงจะดีกว่าแต่ก่อนคือมีความรู้สึกตัวรวดเร็วคือมีสติมีปัญญามีอะไรพอ มันก็จะควบคุมได้บ้างไม่มากก็น้อย ความทุกข์มันก็จะมีน้อยลง ถ้าควบคุมได้มากหรือได้หมด มันก็ไม่มีความทุกข์เลย นี่เรื่องอิทัปปัจจตา จำเป็นที่สุดที่จะต้องรู้ และปฏิบัติให้ถูกต้อง ทุกๆครั้งทุกๆคราวที่มีผัสสะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ พุทธศาสนามีเท่านี้ แล้วก็ไม่มีใครเชื่อแล้วก็ผมก็ถูกหาว่าบ้า พูดว่าพุทธศาสนามีเท่านี้ แล้วก็ถูกด่าว่าบ้าพูดว่าพุทธศาสนามีเท่านี้ แต่มันจริงที่สุดแล้วมันมีเท่านี้จริงๆนะ ทำผิดต่อกฎอิทัปปัจจตาก็เกิดความทุกข์ ทำถูกต่อกฎอิทัปปัจจตามันก็ไม่มีความทุกข์แล้วมันก็เมื่อมีผัสสะนั่นเอง พุทธศาสนามีเท่านี้ เมื่อพระพุทธเจ้าท่านเอาสูตรอิทัปปัจจตามาท่องเล่นอยู่คนเดียว อยู่พระองค์เดียว แล้วภิกษุองค์หนึ่งมาแอบฟังอยู่ข้างหลังท่านเลี้ยวไปเห็นข้าวท่านบอกอ้าวมันดีแล้วดีแล้ว นี่คืออาทิพรหมจรรย์ คือตัวพรหมจรรย์ที่เป็นในขั้น พื้นฐานขั้น สำคัญนะ มันก็มีเท่านั้นเนี่ย ไอ้เรื่องอื่นๆมากมายกายกองแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์มันเป็นคำอธิบายคำอธิบายปลีกย่อยนะ ที่จะรู้เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจอธิบายกันมากมาย รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อธิบายกันมากมายเรื่องสติอธิบายกันมากมายเรื่องสัมปชัญญะ อธิบายกันมากมายเรื่องปัญญาอธิบายกันมากมาย แล้วมีเรื่องที่ไม่จำเป็นอยู่เยอะแยะเหมือนกันนะไม่ใช่จะดูถูกพระไตรปิฎก นี่ที่มันไม่จำเป็นจะต้องรู้ต้องเรียนก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะในพระไตรปิฎก แต่ว่ารู้ก็มีประโยชน์เหมือนกันแต่ว่าไม่จำเป็นต้องรู้ก็มี ในที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าไอ้สิ่งที่ตรัสรู้มีมากที่ที่เอามาต้องสอนมาบอกมีน้อย ที่ต้องเอามาบอกมาสอนเปรียบเหมือนกับใบไม้ที่กำขึ้นมากำมือหนึ่ง ที่ไม่ต้องเอามาบอกมาสอนเท่ากับใบไม้ทั้งป่าเลย พระสูตรนี้ เป็นหลักอยู่ แล้วก็ตรัส เมื่อ กำลังหยุดพักอยู่อยู่อยู่กลางป่าป่าไม้สีสปา พวกไม้สีเสียด ใบฝอยๆตรงกำใบไม้กันมากำมือหนึ่งบอกว่าเนี่ยที่ที่รู้แหละควรจะสอนนะถ้ากับใบไม้กำมือเดียว ที่รู้แล้วไม่ต้องสอนไม่ต้องพูดถ้ากับใบไม้ทั้งป่า นี่แปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์นี่มันก็อยากอยู่ในพวกฝ่ายที่ใบไม้ทั้งป่า ในส่วนที่ต้องนำมาสอนถ้ากับใบไม้กับมือเดียวนั่นก็คือเรื่องอิทัปปัจจยตา ก็พระพุทธเจ้าตรัสว่าฉันพูดฉันพูดเอามาพูดเอามาจับเอามาบัญญัติเอามาเฉพาะเรื่องทุกข์กับดับทุกข์เท่านั้น เรื่องอื่นไม่ต้องพูด จะตายแล้วเกิดหรือตายแล้วไม่เกิดนี่ไม่ต้องพูดนี่ มันจะตายแล้วเกิดหรือตายแล้วไม่เกิดก็ช่างหัวมันนะเราจะดับทุกข์ต้องดับอย่างนี้เท่านั้น คนนี้เชื่อว่าตายแล้วเกิด ถ้าจะดับทุกข์ก็ต้องดับตามกฎเกณฑ์อันนี้ คนนี้เชื่อว่าตายแล้วไม่เกิดก็ช่างหัวมันแต่ถ้ามันจะดับทุกข์แล้วมันต้องดับตามกฎเกณฑ์อันนี้ นั้นเราไม่ต้องถามมันตายแล้วเกิดตายแล้วไม่เกิดตายเที่ยงไม่อะไรไอ้โลกเที่ยงโลกไม่เที่ยงไม่ต้องถามมันมากมายก่ายกองนั้นไม่ต้องถาม ไม่ต้องมาถามผีมีหรือไม่มี มันคนขี้ขลาด ไม่ต้องถามไม่ต้องรู้ ถ้าผีมีมันก็ต้องดับทุกข์อย่างนี้ผีไม่มีก็ต้องดับทุกข์อย่างนี้ ท่านอะไรคำถามต่างๆที่ชอบถามกันนักมันไม่จำเป็นไม่ต้องรู้ รู้แต่ว่าต้องดับทุกข์อย่างนี้ก็แล้วกันคือตามกฎของอิทัปปัจจตา นั้นคุณอย่าไปตั้งปัญหา เสียเวลา ตั้งปัญหาเราจะดับทุกข์อย่างไรนะคือจะถามว่าอิทัปปัจจตาเป็นอย่างไรก็พอแล้ว มันจะถือลัทธิต่างกันเรื่องพระเจ้าเรื่องศาสนาเรื่องอะไรอย่างคนเดียวนี้ในโลกนี้มากๆนะ ก็ช่างหัวมันแหละแต่ทุกคนในโลกนะถ้าจะดับทุกข์ต้องดับอย่างนี้ คือทำให้ถูกตามกฎของอิทัปปัจจยตา เราพูดอย่างนี้เขาก็โกรธเนี่ยเขาก็หาว่าดูถูก ว่าคุณจะเป็นยิวก็ตามใจคุณคุณจะเป็นคริสเตียนก็ตามใจคุณคุณจะเป็นโมฮัมหมัดก็ตามใจคุณคุณจะเป็นอิสลามฮินดูก็ตามใจคุณ แต่ความทุกข์ของคุณต้องดับอย่างนี้ ถ้าทำผิดอันนี้คุณจะต้องเป็นทุกข์ ทั้งที่คุณเป็นคริสเตียนเป็นยิวเป็นโมฮัมหมัดเป็นตามใจคุณ แต่ความทุกข์ของคุณต้องดับอย่างนี้ ตามกฎของอิทัปปัจจยตา ถ้าพูดอย่างนี้มันก็เป็นรุกล้ำ แทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น ภาษาการเมือง แต่เราก็ยังจะบอกอยู่อย่างนี้ว่ามันดับทุกข์มันต้องทำอย่างนี้ไม่ ไม่อยากจะเป็นทุกข์ก็ต้องทำอย่างนี้ทำให้ถูกต้องมันมีผัสสะ แต่พวกอื่นก็มีวิธีอย่างอื่นก็เชื่อความทุกข์มาจากพระเจ้าก็ต้องไปหาพระเจ้าไปต้องอ้อนวอนพระเจ้าไปจุดธูปจุดเทียนจุด ให้บูชาอ้อนวอนพระเจ้าจึงจะดับทุกข์ก็แบบของเขาก็ตามใจเขาสิ แต่เราไม่เอาเพราะมันดับทุกข์ไม่ได้ เพราะเหตุว่าไอ้ความทุกข์นี่มันเกิดขึ้นเพราะการทำผิดกฎอิทัปปัจจยตา เมื่อเรามาทำเช่นไหนถูกตามกฎของอิทัปปัจจยตาแล้วก็ไม่เกิดทุกข์ ทีนี้เขาถือศาสนาต่างๆตามแบบของเขาต้องไปอ้อนวอนพระเจ้าต้องไปอาบน้ำต้องไป ล้างบาปต้องไปก็ตามใจเขาเถอะเราก็ไปทำเขากันแล้วกันแต่ชาวพุทธเขาจะมีหลักว่า ให้ทำให้ถูกต้อง ตามกฎของอิทัปปัจจยตา แล้วก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ ถ้าทำผิดไปแล้วก็เลิก ความคิดหรือความตั้งใจที่จะไปทำมันอีก ที่ผิดไม่ทำอีก ทำให้ถูกเรื่อยไปต่อไปข้างหน้า แล้วเราก็จะไม่เป็นทุกข์นะ แม้ว่าไอ้ไอ้ไอ้ผลบาปผลกรรมอะไรจะมาทำให้เราเป็นทุกข์เราก็ ต้อนรับด้วยกฎของอิทัปปัจจยตา ผลกรรมเลวกรรมชั่วก็เป็นเป็นหมันไปเองอ่ะยกเลิกไปเองอ่ะเพราะเราทำจิตชนิดที่อยู่ด้วยกฎของอิทัปปัจจยตาเป็นทุกข์ไม่ได้ นี่เรื่องของชาวพุทธ มันตายตัวมันเฉียบขาดมันแน่นอนหรือว่ามันกว้างขวางอย่างนี้ ที่นี่พูดกันเป็นภายในนะถ้าพูดภายนอกก็ถูกด่า งั้นเราจะหาเรื่อง ว่าให้พระเจ้าของคุณซึ่งฉันไม่นับถือพระเจ้าของคุณ ฉันไม่นับถือแล้วพระเจ้าคุณจะมาทำให้ฉันเป็นทุกข์อย่างนั้นเชิญเชิญเชิญ แล้วเราก็ไม่เป็นทุกข์เพราะว่าท่านรับมาโดยกฎต้องอิทัปปัจจยตา พระเจ้าเหล่านั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก เราจะด่าพระเจ้าเหล่านั้นจะได้ซ้ำไปท้าทายไปซ้ำไป ถ้าเรามีกฎของอิทัปปัจจยตาควบคุมใจอยู่ไม่มีใคร มาทำให้เป็นทุกข์ได้เรื่องโชคชะตาราศีโชคลางดวงดาว ปีศาจไม่ไม่ทำให้เป็นทุกข์ได้หรอกถ้าเรามีอิทัปปัจจยตาถ้าเราควบคุมจิตอยู่ นั่นเราไม่ต้องพึ่งไสยศาสตร์นะ แต่ว่าคนมันมันมีธรรมะไม่ได้ถึงพุทธศาสนาไม่ได้มันก็ต้องมีไสยศาสตร์ไปก่อน มันก็ต้องแขวนพระเครื่องไว้ยกแก้วเหล้าข้ามหัวไปก่อน มันแขวนพระเครื่องไว้ยกแก้วเหล้าข้ามหัว มันจะมีกฎอิทัปปัจจยตาได้ยังไงคิดดู ถ้าพวกคุณนี่สึกออกไปแล้วไปแขวนพระเครื่องตามเดิมมันยกแก้วเหล้าข้ามหัวเนี่ย ก็คือคุณไม่มีความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตานั่นเอง มันแค่มาแขวนตรงนี้แขวนอิทัปปัจจยตากันดีกว่า เหมือนพวกคริสเตียนก็แขวนกางเขนก็ต้องมี ความหมายที่จะช่วยให้ระลึกอะไรอย่างตามแบบของเขา เราเป็นชาวพุทธก็แขวนเครื่องสัญลักษณ์อิทัปปัจจยตาไว้จะกันลืมที่ตรงนี้ก็ได้ ยกแก้วเหล้าข้ามหัวก็ไม่เป็นไร โอเคเพราะมันศักดิ์สิทธิ์ มันศักดิ์สิทธิ์ต้องแข็ง นี่การพูดเรื่องนี้ก็ไม่มีเรื่องอะไรนะ ว่ามันอิทัปปัจจยตาคำเดียวเท่านั้นนะ ที่มันจะ ช่วยได้แก้ปัญหาได้ เมื่อไรเรามีความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาอยู่ในใจ เมื่อนั้นแหละมีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจมีพระธรรมอยู่ในใจมีพระสงฆ์อยู่ในใจ พระพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะตรัสรู้อิทัปปัจจยตา ถ้าเรามีความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาอยู่ในใจก็เท่ากับพระพุทธเจ้าอยู่ในใจของเรา พระเจ้าที่แท้จริง ไม่ใช่พระเครื่องไม่ใช่พระไม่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 ใช่พระพุทธเจ้าอย่างเป็นคนที่เดินไปเดินมามันก็ไม่เอาละไม่ต้องเอา คือความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตานั่นคือพระพุทธเจ้าที่แท้จริง เมื่อใดความรู้นั้นมีอยู่ในใจเมื่อนั้นเรามีพระพุทธเจ้าจริงอยู่กับเราอยู่ในใจ นั้นขอให้ทุกคนสามารถที่จะมีพระพุทธเจ้าจริงอยู่กับใจ ตลอดเวลา อยู่ที่บ้านก็ดีอยู่กลางถนนก็ดีอยู่ที่ออฟฟิศทำงานอยู่ก็ดีที่ไหนก็ตามใจแต่ขอให้คุณมีความรู้เรื่องนี้ ประจำใจอยู่ เรียกว่ามีพระพุทธเจ้าแท้จริงอยู่กับเราตลอดเวลาก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา ถ้าจะใช้คำว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งช่วยก็คืออิทัปปัจจตาที่รู้อยู่กับใจนั้นช่วย เพราะนั่นเป็นพระพุทธเจ้าองค์จริง พระพุทธเจ้าเกิดเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาก่อนนี้เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ นี่เกิดเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาคือตรัสรู้ก็เพราะรู้ตรัสรู้อิทัปปัจจตา รู้ตถารู้ตถาตารู้ อิทัปปัจจตา พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าเพราะรู้อิทัปปัจจตา เพราะฉะนั้นความรู้เรื่องอิทัปปัจจตานั่นคือพระพุทธเจ้า ตัวปัญญาที่มีอยู่ในจิต เรื่องอิทัปปัจจตานั่นเป็นพระพุทธเจ้า มันเมื่อไรจิตของเรามีความรู้อันนี้เราก็มีพระพุทธเจ้า ถ้าจะให้พูด ก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าเองก็ได้ แต่คนเขาจะหาว่านี่ บ้าแล้วเบ่งเกินไปแล้วจริงๆพูดได้ แต่จิตนี่มันมีทัปปัจจตาดับทุกข์ได้คนนั้นมันก็เป็นพระพุทธเจ้า ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าไม่เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นเพราะมันไม่ได้ตรัสรู้เอง
ท่านผู้ชมค่ะพระพุทธศาสนาเดินทางมา สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะคะ และปีนี้ก็เป็นปีพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ค่ะมาร่วมกันสร้างบุญใหญ่บุญหนักบุญแรง เพื่อให้ชีวิตพบแสงสว่าง โทรศัพท์เข้ามาบริจาคกันเยอะๆนะคะ